สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผมอยู่กับช่องน้องใหม่นะครับ วันนี้มาหาน้องใหม่ครับ เอาน้องใหม่เข้าบ้านเร็วครับผม เมื่อกี้ตั้งเขาฝนเหมือนพายุจะเข้าครับ พอเอาน้องใหม่มามัดปุ๊บ ฝนหายครับ ฝนไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ฝนหายแล้ว หายหมดแล้วคุณเอ้ยพอเอาเข้าบ้านฝนหาย วันนี้พอดีมีน้ำส้มเหลือครับ เมื่อเช้าเส้นประกำครับ เอ่อ ได้ซื้อหัวหมูมาเส้นประกำมาเส้นสารประกำที่ที่อยู่อาศัยนี่แหละครับ ให้ท่านได้ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองน้องใหม่ ให้คลอดลูกง่าย ๆ ครับผม ก็บนบานสารกล่าวท่านไว้ให้ช่วยปกปักรักษา ให้น้องใหม่คลอดลูกง่าย ๆ ก็เลยมีน้ำส้มเหลือมาครึ่งขวด จะเอามาฝากน้องใหม่ครับผม นี่ครับ น้องใหม่ กินน้ำส้มไหมลูกมานี่เร็วคุณ คุณเอ้ยกินน้ำส้มบ่ กินบ่สูบ่เห็นน้ำส้มจะได้มาไว้แท้ อียะ โอ้น้องใหม่นี่มันหูขนาดได้นี่ หูว่ามีน้ำส้มแฟนตาเอ้ากินบ่ กินบ่กิน กินเอานั่นออกก่อนนั่นเอาไอ้หัวบักนัดออกก่อนลูก เอาหัวบักนัดออกก่อนวะถ้าสิกิน น้ำบ่ได้กินได้นี่ ขอบคุณค่าก่อนวะ กินบ่สู ก็ให้กินไม่เยอะนะครับ นิดเดียวครับ ให้กิน ครึ่งหนึ่งเพราะเขาชอบ นานๆจะให้กินครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าน้องใหม่เขาจะกินพวกดีโดอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยน้ำส้มแบบนี้ก็จะให้กิน นานๆครั้งครับ ให้กิน ก็นี่ก็เหลือมาจากเส้นประกำเมื่อเช้านี้ครับ ก็เลยเอามาจะเอามาให้น้องใหม่กินก็ขอบคุณกันก่อน ถ้าไม่มีการขอบคุณนี่คงจะยากอยู่นะน้องใหม่นะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่าก่อนคนเก่ง ขอบคุณค่าสวยๆ ห่วยบ่กินก็บ่ให้บ่กินบ่ให้กินเด้อคุณ สวยค่ะก่อนสวย ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีสวยๆบนสูงยกมือขึ้น สูสูบนยกมือขึ้น สวย ค่ะสวย เออ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่สวยๆสวยค่ะหวัดดีสวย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 ค่ะ สวย เอออ่ะกินกิน อยากกินเลยอยากกินแล้วเอาไง เวลาบ่ให้มีให้กินนะห้องเอาสิหวัดดี อืมของบ่คือ จังซี่ละฮู้นี่ฮู้ละเวลาอ่อนอยากกินนี่ เวลามีของกินแล้วโอ้สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยว ลองบ่มีของกินเบิ่ง ถ้าสิได้ หันซ้ายหันขวาอยู่นั่นแหละสูน่ะนั่นเห็นบ่เว้าบ่สั้นขาดคำ ไปละมากมากนี่แหละจักสิถอยมาให้หยังสูนี่ เงือดสูหลาย เวลาเขากล้องนี่ ข้างหน้าบ่ชอบเอาเขาเด้เอาแต่เขาเอาแต่ข้างหลังมาให้เขากล้อง เงือดอีหลีน้องไม้นี่ ติงต้องน้องไม้ติงต้องเลยนี่ ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆที่มี มีท่านผู้ใหญ่ใจดีครับท่านแบบ ได้ส่งคะแนนมาซอยเหลืออ่า ไว้ไว้ให้น้องใหม่เฮ็ดโรงสร้างครับผม ท่านก็ได้ส่งคะแนนมา บอกว่าให้ผมเก็บไว้เวลาเฮ็ดโรงสร้างโรงหยังก็พอได้ซื้อเสาซื้อหยัง ให้น้องใหม่อยู่ครับเพอน้องใหม่ใกล้สิคลอดแล้ว ก็ท่านก็ได้ส่งคะแนนมาให้ผมผมก็ได้เฮ็ดแล้วครับ ผมก็ได้ซื้อเสาพู้นละมื้ออื่นครับมื้ออื่นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สิบสามครับสั่งเพิ่นไว้แล้วครับให้เพิ่นเอาเสามาไว้ให้ ก็สั่งเพิ่นไว้ให้เอาเสาเอาหยังมาไว้ก่อนเพราะว่า บ่มีคะแนนหลายดอกครับคะแนนก็พอจะได้ซื้อเสามาไว้ก่อนครับแล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แล้วก็หามื้องามยามดีมื้อฤกษ์ดีๆก็สิให้เพิ่นขุดเสาขุดหยังขึ้น เฮ็ดโรงเฮ็ดหยังโรงสร้างโรงหยังก็ต้องหามื้อหาเว็นดีๆครับแล้วก็จั่งขุด ให้เพิ่นยกเสายกหยังไว้ก่อน ค่อยๆเฮ็ดไปครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผม ที่ท่านได้ช่วยเหลือเอ็นดูสงสารน้องใหม่ครับย้านน้องใหม่บ่มีโรงสร้าง เอ่อยามคลอดลูกคลอดหยังจั่งซี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆครับผมผมก็ทยอย ซื้อของไว้แล้วเด้อครับเด้อซื้อมื้ออื่นพู้นล่ะเพิ่นสิเอามามามาลงให้ครับ สิเอาเสาเอาหยังมาลงให้ก็ สิให้หามื้อหาเว็นแล้วก็ให้ช่างเขามาขุดหลุมขุดหยังยกยกเสายกหยังไว้ก่อน พอมีคะแนนอีกก็สิเฮ็ดขึ้นไปอีก ทีละนิดทีละหน่อยครับผม บ่ได้เฮ็ดใหญ่ดอกครับเฮ็ดแต่พออยู่นี่แหละครับพอแต่ได้หลบแดดหลบฝนก็พอครับผม บ่ได้เฮ็ดใหญ่ๆนำเขาดอกครับเฮ็ดพอแต่ได้หลบแดดหลบฝน เบิ่งท้องน้องใหม่ครับท้องบักอย่างใหญ่เลยพู้น สิบเก้าเดือนครับสิเข้าสิบเก้าเดือนแล้วล่ะครับ ก็ นี่เดือนกันยานั่น ผมก็งึดช้างผมคือกันล่ะครับ เวลาถ่าย คลิปถ่ายหยังนี่ บ่หันหน้าเด้ครับสิหันแต่ดากให้ผม น้องใหม่นี่ เว้ายากถ้ามีของกินสิเว้าง่ายอยู่ <laughs> พู้นครับ เพิ่งสิพาไปเบิ่งไอ้ เต้านมเพิ่นใหญ่แฮงเด้อเด้ครับนี่ครับ ไหนดูก่อนลูกดูก่อน นี่ ตอนเช้าๆสิใหญ่แฮงครับแต่ตอนนี้ตอนก็ค่อยๆใหญ่ไปทีละนิดทีละหน่อยครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับเอ่อ ซีดอดาวซีดอน้อยแล้วก็ป้าติ๊กลุงกงสุน ขอบคุณหลายๆทุกๆคอมเมนต์ครับที่เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องบ่ใหญ่น้ำเขาครับช่องน้อยๆอย่างพังน้องใหม่แฟมิลี่ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับผม ที่เป็นกำลังใจให้กัน ที่เอ็นดูน้องใหม่ครับผม นี่ก็ยามแลงนี่ก็วันหนึ่งมืดฝนมาแห้งครับก็เลยเอาน้องไม้เขามาไว้ เพราะว่าไอเห็นฝนสิตกย่านฝนแห้งนะครับก็เลยเอามาวัดมัดไว้ก่อน ก็เลยพอเอาสางมามัดฝนกลับแล่นหนี ไปทางพูนพุ่นสงสัยไปตกอยู่ระยองพุ่น นี่ครับ หมาหน่อยก็ใหญ่แล้ว ตัวน้อยๆใหญ่เต็มแล้วพุ่นกองกันเอเล่อยู่หน้าบ้านพุ่นให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อน จังสิได้ขยับขยาย นี่ครับหมาหน่อยก็หลายครับเลี้ยงทั้งหมาหน่อยเลี้ยงหมาหน่อยน้ำเลี้ยงช้างน้ำตัวน้อยมานี่ นี่อันนี้สี่โต อยู่นี่อีกสามโต พุ่นตัวน้อย กำลังลืมตาเด้ครับนี่ กำลังมื่นตาขึ้น พอดีไอ้ แม่เขาเจ็บขาบ่ค่อยอันนั้นลูกก็เลยบ่ค่อยอ้วนครับ นี่ครับเลี้ยงช้างน้ำแล้วก็เลี้ยงหมาน้อยน้ำเพิ่นเลี้ยงกับเพิ่นบ่บ่เจียเอาเนาะเพิ่นเลี้ยงบ่ไหวเพิ่นก็เอามาปล่อย ผมก็เลยต้องดูแลต่อไป ซอยๆกัน เลี้ยงกันไป น้องใหม่แฟมิลี่กินอะไรลูกกินเยอะแล้ว อย่ากินหลายนี่ครับ เอ่อหญ้ากะเกี่ยวมามือมือเช้านี่ครับ เกี่ยวมามือเช้านี่กินได้สามมื้อเลยครับนี่ ประหยัดน้ำมันครับเพราะว่าไปเอาไก่เกี่ยวมาหลายๆแล้วก็จังเอา เกี่ยวมาหลายปุ๊บก็ประมาณสามมื้อจะไปเอาเทื่อนึงอีกครับเพราะให้เพราะว่าช่วงนี้ลดอาหารเขาบ่ให้เขากินหลายเพราะว่า ใกล้สิคลอดแล้วก็เลยลดอาหารลงสิได้คลอดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็ ไปไก่ไปเกี่ยวกับไก่ครับก็ไปเทื่อนึงก็ต้องเซฟ ตัดมาหลายๆ เซฟประหยัดน้ำมันไปในโตครับ น้ำมันก็แพงไปกับไกล ซอยประหยัด เกี่ยวมาหลายๆครับไปรอบนึงให้เกี่ยวมาเต็มรถเลยแล้วก็ สองสามมือไปเทื่อนึงครับไปซุมือบ่ไหวดอกครับค่าน้ำมันแพง นี่ครับเบิ้งทองน้องไม้ด้วยครับใหญ่แห้งพุ่นสะดือกับบวมเบิ้งสภาพไปเบิ้งสะดือกัน เบิ้งสะดือเบิ้งลูก สะดือบวมแล้วพุ่นเห็นบ่ นี่ครับสะดือน้องใหม่บวมแล้ว บวมได้สามสี่วันแล้วครับ นี่ครับน้องใหม่แฟมิลี่ท้องเบ้อเร่อเลย กันยาตุลาพฤศจิกาประมาณนี้แหละครับตุพฤศจิกาพฤศจิกานี่แหละประมาณนี้แหละครับ นี่ครับน้องใหม่ ชื่อในตัวรูปพรรณชื่อดอกคูณนะครับ น้องใหม่เนี่ย ชื่อดอกคูณ ตอนซื้อมาใหม่ๆก็ ก็ตั้งชื่อให้เขาครับทำขวัญสู่ขวัญรับขวัญเขา ก็ เขียนชื่อไว้ในกระดาษ แล้วก็มัดไว้สามไอ้สี่อันครับ มัดไว้กับอ้อยกับกล้วยกับอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เขาจับเอา ว่าเขาจะต้องการชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พอดีเขาไปจับเอา เป็นชื่อดอกคูณ ก็เลยให้ชื่อตัวรูปพรรณว่าดอกคูณ แต่ว่าในชื่อเล่นชื่อน้องใหม่นะครับ เพราะว่าไปทำงานแล้วทีนี้มันมีช้างที่แบบชื่อซ้ำกัน ก็เลยบอกว่า เอ้ยจะเอาชื่ออะไรดีเนาะ ก็ คิดว่าเออเอาน้องใหม่นี่แหละ ก็เลยใช้น้องใหม่มาตลอดเลยครับผม ก็เป็นชื่อน้องใหม่มาเลยครับ ตั้งแต่นั้นมา ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ